ไปแม่รู้นะแล้ววันนี้เราก็จะเอาไข่ทอดไปทอดบนหลังคากันนะคะ จะปีนขึ้นไปแบบนี้นะคะ จะปีนขึ้นไปบนหลังคานะคะทุกคน ปีนขึ้นไปหลังคาเสร็จนะคะ เราก็จะเสกถ้วยมาหนึ่งถ้วยค่ะ อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่
ตัวติดไหม เบอร์เบอร์
นี่ไหมไม่ใช่ อันนี้ก็ไม่ใช่ อะไรเลยอ่ะ ไม่ได้ใส่ไข่ ตรงนี้เลยค่ะทุกคน ไรล่ะ ทอดไข่ เอาด้วยสิ ชมพูแล้วกัน นี่คือไข่ของเรานะคะ เราก็จะ ต้องหาตัวนี้นะคะทุกคน นี่ไม่ใช่ นี่ เนี่ยค่ะทุกคนทำแบบนี้เลย ดีเลย เอ้ยอันนี้จะทอดเป็น ไข่เจียวนะคะ สีส้ม ต่อไปเราก็จะลงไปเล่น รถผู้ชายนะคะ ผู้ชายไปยืนเลยตรงนั้น ก็ก็ จะรอรอ ถ้าไข่สุกแล้วนะคะ แต่จะมาลองกินกันค่ะ เอาทุกคนไข่สุกแล้วนะคะเราจะไปเอาลงมา
มาเร็วผมมาเร็ว น้องแบมผมมาเร็วลูก
ขอโทษด้วยนะพี่ชานะ
นี่ค่ะทุกคน
โตอ่ะเบอร์โน้เร็วซื้อยาไม่รับเลย
เราก็จะนั่งทำนี้
ยายจะรับเป็นนี่
เอ๊บเอ๊บ เสร็จแล้วก็ลงไปข้างล่างไปลองชิมเออ
ติดเตียงก่อน
ไปลองชิมกันทุกคนแล้วก็จะกิน
ไปโรงพยาบาล ไปตรงนี้เพราะว่าเพราะว่าไปบ่อยไง
อืม
แต่ก่อนไปโรงพยาบาลมาราบี
พูดมึง ไปแล้วไปรุ่งลูกได้ก็แค่ไป
จำนานเลยทุกคน
อืม
ไม่จำนานไม่แต่ว่า
เราจะกินสองถ้วยพร้อมๆ
รู้มากเลย
อร่อยมาก อร่อยมากค่ะทุกคน
นั่นอยู่ เราพาไปไหนพาไปเป็น
อืม
ถ้า
อืมอร่อยเลยทุกคน
ก็เรื่องมันได้อยู่บ้านบ้านหมดนะ
อืม
เออเนี่ยเราตัวผีที่ปะ
อร่อย
ผีที่แก แกนู้แกแกต้องไปจริงได้แน่นอน
โอ้โหเขาบอกว่าของเพิ่มไป
ซึ่งถ้าวันไหนแกไปจริงได้เราปล่อยขึ้นไปเดียวเลยนะวะ
อ้าว หายไปไหนแล้วเนี่ย
ถ้าลงโยงปีเตอร์ไหม
ทอดบนหลังคาคนนี้นอนสนใจเลย โอ้น่าทอดจังเลย
เออ
ไม่เปลืองด้วย
รอบนี้น่าจะเป็น
ไม่มีอะไรทำไม่ใส่เลย ไม่ใส่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มัน
อืม
นี่มันจะต้องไป
ซับปวด
ไม่ใช่
เธอเราก็แค่คน ซับปวดเธอเก็บมาแล้วไม่กินหรอกซับปวด แบบนี้แหละ
ได้
โอ้ โอ้ my god
มานะ
ไม่เคยเล่นแบบนี้เป็นกันเลย นี่ครั้งแรก
นี่น่าจะแบบว่า
โอ้ย คนนั้นก็ว่าชิบหาย
ถึงว่านะ
เออ ในแบบนี้แหละข้าวหอยแล้ว อร่อยจังเลย ไปดีกว่า ไปดีกว่าเฮ้ย มาอีกทึบทึบ เฮ้ยมาอีกดิ
เราก็ไม่รู้เราอยากไปตรงไหนเลย
เธอมาแล้ว
นี่
อยู่ตรงนี้นี่แหละ
นี่นะ
ไม่เห็นนะ
ถ้าไปเล่นกับน้ำบริเวณที่ว่านั้น
คุณมีไอ้นางได้กันนะ
นี่แหละ สอง
คุยยอมว่าโรงเรียนนั่นเลยผมไปกินก็ร้อยนะ
ไอ้เนี่ย
ก็ร้อยนะรับเขา